สวัสดีครับ ก็สำหรับที่บูธรถยนต์ มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ของเราในปีนี้นะครับ สำหรับ design concept ของบูธเรานะครับ ปีนี้เราก็มุ่งเน้นไปที่ตอบโจทย์นะครับของลูกค้าของเราทุกคนในทุกไลฟ์สไตล์นะครับ โดยสะท้อนถึง DNA ของ Mitsubishi นะครับที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะครับ และสำหรับรถยนต์ที่เป็นไฮไลท์นะครับในงานของเราในปีนี้นะครับ ขอเริ่มจากตัว Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross HEV นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ Full Hybrid นะครับ ซึ่งจะมอบประสบการณ์สุดพิเศษนะครับที่เราเรียกว่า Mitsubishi Emotion นะครับซึ่งประกอบไปด้วย 3 แกนหลักสำคัญด้วยกันนะครับ เริ่มจากระบบ Full Hybrid System ของเรานะครับหรือ HEV ซึ่งให้ประสิทธิภาพในการเร่งนะครับที่ทันใจแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับผสานกับSeven Drive Mode นะครับซึ่งให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนนะครับในทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเปียก ทางฝุ่น ทางโคลนนะครับให้คุณสามารถผ่านทุกสภาพเส้นทางไปได้ด้วยความมั่นใจนะครับแล้วยังไม่เท่านั้นครับ เรายังมีระบบ AYC นะครับ Active Yaw Control ช่วยควบคุมเสถียรภาพในการเข้าโค้งนะครับ ช่วยให้ท้ายไม่ปัดนะครับ เพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับทุกคนนะครับในทุกโค้งเลยทีเดียวนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ Black Edition นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะถูกตกแต่งนะครับ ให้ดูมีความดุดันคมเข้มมากขึ้นนะครับด้วยชุดแต่งสีดำ Glossy Black รอบคันนะครับมาในรุ่น Double Cab 4 ประตูยกสูง ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วถัดไปครับเป็น Pajero Sport Elite Edition รุ่นปี 2024 นะครับซึ่งมีเครื่องยนต์ใหม่นะครับรหัส 4N16 นะครับให้พละกำลัง 184 แรงม้านะครับมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมภายนอกนะครับให้มีความโดดเด่นสะดุดตามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ภายในเลือกสรรใช้วัสดุในเกรดระดับพรีเมียมนะครับสะท้อนถึงบุคลิกความเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะครับแล้วสำหรับคันถัดไปครับก็เป็นน้องเล็กของเรานะครับ Mitsubishi Attrage รุ่น Smart นะครับซึ่งเป็น Eco Car ยอดนิยมนะครับตัวนี้ก็ให้ความประหยัดครบคุ้มนะครับแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยฟีเจอร์เรื่องความปลอดภัยอย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้ามีเวลามีโอกาสนะครับแวะมาที่งาน Big Motor Sale 2024 นะครับปีนี้ก็จัดขึ้นที่เดิมครับที่ไบเทคบางนา แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ